สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะพาทุกคนมาชมโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ที่ที่เราจะพาไปเลยคือโรงอาหารของโรงเรียนครับ นี่นะครับก็จะเป็นโรงอาหารเอาไว้สำหรับรับประทานอาหารของนักเรียนประถมศึกษาปีที่หกและมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เป็นโรงอาหารที่กว้างมากๆ มีที่ตักข้าวทั้งด้านในและด้านนอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูมีความคิดเห็นยังไงครับกับโรงอาหารโรงเรียนเรา
โรงอาหารโรงเรียนเราเหรอลูก โรงอาหารโรงเรียนเรานะ เราเนี่ยพยายามปรับปรุงแล้วก็รักษาสุขอนามัยทำให้โรงอาหารของเราเนี่ยสะอาดถูกสุขลักษณะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ทานอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรสะอาดแล้วก็ปลอดภัย กินแล้วก็แบบรู้สึกอิ่มท้องได้ทั้งวัน
แล้วอาหารเช้าเสียเงินไหมครับ
อ่าเป็นที่รู้ๆกันอยู่ใช่ปะอาหารเช้าของโรงเรียนเราหิวเนี่ยเดินมาตั้งแต่มาจากบ้านเลยจำเป็นต้องแวะซื้ออะไรให้มันเสียตังค์ไหมไม่เพราะโรงเรียนเราทำไมลูก มีอาหารเช้าให้รับประทานฟรี อาหารกลางวันก็ฟรีไหมฟรีทุกอย่างฟรี และมีปริมาณที่เพียงพอกินอิ่มไหม อิ่มอยู่ได้ทั้งวันใช่ไหมจนถึงเลิกเรียนเลย
แล้วนี่นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำเป็นสระที่กว้างมากๆ น้ำสะอาดน่าเล่นสุดๆเลยครับ เอาไว้เรียนว่ายน้ำสำหรับประถมศึกษาครับ ส่วนนี่นะครับก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนเราครับ สามารถทำกิจกรรมได้เล่นกีฬาซ้อมกีฬาได้ครับ ลานอเนกประสงค์ก็จะเอาไว้ใช้เข้าแถวทุกๆวันเลยครับ สามารถทำกิจกรรมได้หลายๆ อย่างนั่นเองครับ นี่นะครับสนามหญ้า สนามหญ้ากว้างมากๆเลยครับทำกิจกรรมได้หลายอย่างเหมือนกันเลยครับ กีฬาสีซ้อมกีฬานั่นเองครับ เวลาเลิกเรียนก็จะมีเด็กๆ มาซ้อมฟุตบอลที่สนามหญ้าครับ ก็จะมีที่นั่งเล่นพักผ่อนด้วยนะครับ ติดกับสนามหญ้านั่งชมวิวนั่งเล่นได้ครับ บรรยากาศดีมากครับ ตึกที่เห็นอยู่เป็นตึกแปดครับ เป็นตึกเรียนนะครับ เรียนเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์พละศึกษานั่นเองครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องเรียนพละกันนะครับ นี่นะครับห้องเรียนพละกว้างมากๆ ทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยครับ เต้นแอโรบิก เล่นโยคะ ซ้อมและแข่งแบด แล้วก็เอาไว้เรียนด้วยนะครับ เรียนสนุกมากๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นสหกรณ์นะครับ มีของขายเยอะมากๆเลยครับ มีขนมหลากหลายเลยครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ตอนกลางวันนะครับก็จะมีเด็กๆมาซื้อขนมทานเล่น ตอนพักกลางวันเยอะมากครับ ไม่ได้มีแค่ขนมทานเล่นนะครับ มีอุปกรณ์การเรียน และเครื่องเขียนสมุดของใช้ต่างๆ มากมาย เครื่องแต่งกายลูกเสือยุวะ เนตรนารีและบำเพ็ญก็มีนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องดนตรีสากล เอาไว้ซ้อมดนตรีนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้เรียน มีเครื่องดนตรีสากลเยอะแยะให้เราได้ชมมากมายเลยครับ ห้องนาฏศิลป์นะครับ ก็จะไว้เรียนซ้อมรำสำหรับนักเรียนที่สมัครเรียนนะครับ มีทั้งอุปกรณ์การรำแล้วก็ยังมีการกราบพ่อแก่ด้วยนะครับ ก่อนเรียนก่อนจะซ้อมรำก็ต้องเคารพพ่อแก่ก่อนนั่นเองครับ นี่นะครับห้องนาฏศิลป์มีเพียงเท่านี้ครับ จุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุดสำคัญของเรียนไทยนิยมสงเคราะห์มากๆครับ นั่นคือการเคารพบูชานั่นเองครับ นี่นะครับ จุดต่างๆของโรงเรียนไทยนิยมยังมีอีกหลายจุดมากมายเลยนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับคลิปมีเพียงเท่านี้พวกผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ